แรงเต็มสปีดเกมไหนก็โดน นี่คือแท็บเล็ต Alldocube iPlay 70 mini Ultra แท็บเล็ตขนาด 8.8 นิ้ว 144 เฮิรตซ์สามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง 60 90 120 แล้วก็ 144 เฮิรตซ์มาพร้อมกับ gamepad จอยสติ๊กซึ่งสามารถควบคุมได้สะดวก นี่คือหน้าจอที่คมชัดแล้วก็สวยงามที่สุด ผมลองให้ลูกสาวเล่น ROV
เออ เล่นอย่างนี้ก็สนุกดี
ชิป Snapdragon 7 Plus Gen 3 RAM 12/256 หน้าจอสวยลำโพงคู่ระบบเสียง DTS น้ำหนักแค่ 335 กรัมแค่นั้นเอง มาพร้อมกับเคสใสซึ่งสามารถปกป้องได้เป็นอย่างดี ตัวเครื่องเป็นบอดี้โลหะ น้ำหนักเบา พกพาง่าย Alldocube แถมให้โดยไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับ เคสทำออกมาได้ดี แข็งแรง แล้วก็ทำให้คุณใช้งานได้อย่างไม่ต้องกังวลเลยครับ ส่วนแบตเตอรี่ให้มา 7,300 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวๆ จะเล่นเกมดูหนังทำงานก็สบาย มาพร้อมกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายรูปได้สวย สิ่งที่ผมชอบมากๆ คือจอสวยมากๆ ใช้งานได้อย่างไหลลื่น ในกล่องไม่แถมหัวชาร์จ แต่ Alldocube แถมหัวชาร์จ 20 วัตต์มาให้ด้วยครับ เป็น PD พร้อมกับรองรับมอกครับ รองรับ Wi-Fi Only ไม่สามารถใส่ซิมได้ แต่รองรับ micro SD 1 TB ครับ มาดูจอยสติ๊กกันบ้างครับ จอยสติ๊กเนี่ยรองรับการเสียบกับ USB-C ครับ แล้วก็สามารถใส่เคสได้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้สามารถควบคุมเกมต่างๆ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ครับ โดยข้อดีคือมีการ mapping key ไว้เรียบร้อยครับ สามารถใช้งานได้เลย และนอกจากนี้นะครับรองรับ game mode ครับ ซึ่งสามารถควบคุมเรื่อง performance ในการเล่นเกม ปิด noti ต่างๆ ได้ครับ
โอ้ค้นพบปุ่มด้วยตัวเอง
ปิดท้ายด้วยการรับประกัน 12 เดือน ส่งศูนย์เรียวมีได้ แล้วก็สามารถส่งเคลมออนไลน์ได้ผ่าน line alldocube.th ใช้เวลาประมาณ 7-14 วันครับ มั่นใจเครื่องศูนย์ไทยนะครับ มีศูนย์บริการรับรอง แล้วก็สามารถเคลมออนไลน์ได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ดูจบแล้วอยากได้ช็อปออนไลน์ผ่าน Shopee Lazada TikTok นอกจากนี้สามารถไปที่ร้านไปที่ช็อปที่ร้าน True Banana และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศใกล้บ้านคุณแรงเต็มสปีดเกมไหนก็โดน